นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มีดหมอถูกปักให้ที่กลางหัวใจที่กำลังเต้นระรัวของกระหัง มันเป็นหัวใจที่ดำมืดและชั่วร้าย
กระหังทมิฬกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของมันดังสะท้อนก้องป่า ราวกับเสียงของนรก ฟู่ ร่างของมันสลายกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำที่ถูกลมพัดหายไปในพริบตา แสงทรุดตัวลงหายใจหอบ หัวใจเขาหนักอึ้ง แต่ความแค้นที่สุมอยู่ในอกก็คลี่คลายลงเล็กน้อย เขาเก็บมีดหมอ ปัดฝุ่นออกจากชุด และมองไปยังท้องฟ้ายามรุ่งอรุณที่กำลังจะมาถึง ภารกิจล่าแค้นจบลงแล้ว แต่รอยแผลที่จิตใจยังคงอยู่ แสงเดินออกมาจากป่าช้า ในมือเขากำยันของลูกสาวไว้แน่น เขาคือนายฮ้อยแสง ผู้ที่เคยสูญเสีย และกลับมาเป็นผู้ชนะในการต่อสู้กับความชั่วร้ายที่สุดในตำนาน